สวัสดีครับ พบกับข่าวสารมวยโลก ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ โทนี่เบลิว อดีตแชมป์โลกรุ่นครุยเซอร์เวททำนายว่า คาเนโล ซาอูอันวาเลสสถิติการชก ห้าสิบสอง แพ้ สอง เสมอ สอง น็อก สามสิบเก้า แชมป์โลกรุ่นมิดเดิลเวทของ ดับเบิลยู บี ซี ดับเบิลยู บี เอ ดับเบิลยู บี โอ และ ไอ บี เอฟ จะสามารถเอาชนะดิมิทรี บิโว สถิติการชก ยี่สิบเอ็ด ยังไม่แพ้ใคร น็อกไป สิบเอ็ด แชมป์โลกรุ่นไลท์เฮฟวีเวท ดับเบิลยู บี เอ ได้ถ้าทั้งคู่ชกกันรีแมตช์ในเดือนกันยายนนี้ เบลิวเน้นว่าถ้าชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยหกสิบแปด ปอนด์นั้น บิวโวเสร็จคาเนโลแน่ ซึ่งตนนั้นเชื่อว่าไม่มีใครเอาชนะคาเนโลได้ในรุ่น หนึ่งร้อยหกสิบแปด ปอนด์ ความคิดของเบลิวนั้นสวนทางกับแฟนมวยส่วนใหญ่ทั่วโลกที่มองว่า ถ้าชกกันอีกทีบิวโวก็ชนะได้ไม่ยากไม่ว่าจะเป็นพิกัด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หรือ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ปอนด์ก็ตาม เพราะไฟต์แรกที่ชกกันบิวโวเอาชนะคาเนโลแทบทุกยก แม้คะแนนจะออกมาจากกรรมการสูสี หนึ่งร้อยสิบห้า ต่อ หนึ่งร้อยสิบสาม ทั้งสามเสียงก็ตาม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังไม่แน่ว่าคาเนโลจะชกกับบิวโวเดือนกันยายนนี้หรือไม่ เนื่องจากจนถึงขณะนี้ยังไม่มีการเริ่มเจรจากันแต่อย่างใด คาเนโลจะชกป้องกันแชมป์ในเดือนพฤษภานี้ที่อังกฤษกับจอห์นไลเดอร์ ส่วนบิวโวก็ต้องชกล้มแชมป์กับอาตูเบเทอริเยฟ แชมป์โลกรุ่นเดียวกันของ ดับเบิลยู บี ซี ดับเบิลยู บี โอ และ ไอ บี เอฟ ปลายปีนี้ คู่นี้ถ้ารีแมตช์กันก็แพ้ใหญ่ครับ แพ้ใหญ่ผมมองเนี่ยน่าจะแพ้ใหญ่ บิวโบใหญ่กว่าเยอะ ถ้าจะลดลงมา หนึ่งร้อยหกสิบแปด ก็ ก็น่าจะยังไหวอยู่